นี่นะคะ เป็นสีผม หงอกธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้พี่ไทยเป็นสาวน้อย เป็นสาวน้อยขึ้นมา ไม่เอาเยอะนะคะ ไม่เอาสีแบบ ไม่เอาสีเยอะแค่ natural brown เป็นสีที่ธรรมชาติ สีแบบผมน้ำตาลธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะ นี่ ได้แล้ว ก็จะเป็นบราวน์นะคะ สีผม จากผมหงอกธรรมชาติก็จะเป็นบราวน์ เหมือนจับไฮไลท์ช่อเล็กๆเลยนะคะ แต่ว่าสีผมนี่คือไม่ได้ไฮไลท์ สีสีผมพี่ไทยเอง กล่อมตั้งนานถึงจะทำให้นะเนี่ย วันนี้ทำอะไรบ้างคะ บอกหน่อยสิคะวันนี้ทำอะไรบ้าง อยู่กันทั้งวัน <laughs> เขินเขิน วันนี้ทำสี ทำสีให้พี่ไทยนะคะ ทำสีแล้วก็อ่าออนใส่ natural brown นะคะ natural brown แล้วก็ทำยืด Keratin ไปนะคะ อันนี้ก็ต้องรอดูอีกสามวัน แล้วก็ถึงจะสระ อันนี้เพิ่งยืด Keratin เสร็จ นี่สระสามวันก็จะสวยปริ้ง โอเคนะคะ คุณพี่บายบายสิคะ <laughs> เป็นสาวแล้ว ไม่มีผมงอกแล้ว โอ้โห หน้าเด็กสิบปีเลยเขาบอก นี่ แต่ก็ยังมีสีอยู่นะคะ เดี๋ยวพอสระผมออกสีจะสว่างกว่านี้อีกนิดนึงนะพี่นะ สีจะเป็นเอ่อ natural brown light ขึ้นกว่านี้อยู่ โอเคนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ